สวัสดีพี่สุภูสุขคนกับผม ก็จะมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568เนาะพี่น้อง มาเบิ่งผล ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้องนี่ล่ะ เลขมันออกกันเลขบนนั้นออก34เลขล่างออก62เห็นไหม อันนี้คือลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ บ่เข้าหรอกพี่น้องหลุด เลขวิ่งก็หลุดจับคู่ก็หลุดเพราะว่าเลขวิ่งมันมานำกัน เลขวิ่งมานำกันบ่เข้าเลยพี่น้อง เลขออก34นี่เห็นบ่นี่ เพราะว่าบ่เคยจับเลขวิ่งจักเที่ยนี่ เห็นบ่2ก็มาเลขออก62จับคู่ว่าจังอัน92จังสันเลขจังออก62พี่6กับ2อยู่พี่เนาะพี่น้องเนาะ เต็บซี่บ่ตัดบ่ซอยดอกเพราะว่าเลขมันหลายคู่หรอก6คู่บนล่างไปกลับมันก็หลายล่ะ พี่2พี่6พี่2เห็นบ่62เพราะว่าเลขวินมานำกันเนาะพี่น้องเนาะพี่เลขวิน34เพราะว่าบ่เคยจับเลขตัวนี้เข้ากันจักเที่ยเนาะพี่น้อง บ่เข้าแต่ก็บอก FC อยู่ว่าเลขวิน แต่ว่าบ่เข้าพี่น้องหลุดหมด ขอโทษขออภัยพี่น้องอะไรแก้มือใหม่6กันมาอยู่หลักร้อยพี่2ก็อยู่หลักหน่วยอยู่แต่6ก็ไปอยู่หลักร้อย วันศุกร์11ลาว 6 7 ไว้ 3 4 5 4กับ5มานำกันอีกซะ เนาะพี่น้อง วิ่งบนล่าง 6 7 เน้น7ตัว พี่น้องว่า6กี่มาบ่ มา66แล้วก็มา62เน้น7 73 74 75 63 64 65 หกคู่คือเก่าพี่น้อง บนล่างไปกลับ ส่วนเลขสามตัว 4 7 4 2 7 3 สองคู่สองหาง ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเน้นติด7เน้นติด7เลย ขั้น7บ่มากก็สิแม่น6มาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อวันศุกร์ที่11นี่ ลาวเพชรพารวย เลขวินนี่มี6กับ7ก็มานำกันได้เลยพี่น้อง6กับ7นี่ แล้วก็3 4 5นี่ วิ่งบนล่าง6กับ7เน้น7ล่อง6 7 3 7 4 7 5 6 3 6 4 6 5เลข3ตัวนี่4 7 4 2 7 3เน้น7 3 7 4พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อบนล่างไปกลับเอา แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็ไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม